กล้วยที่นี่มีทั้งหนอนด้วงและรานะครับ แต่มันจะทำลายเฉพาะต้นที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อยู่ในกอเดียวกันนะครับ กล้วยต้นนี้ก็เห็นร่องรอยการเข้าออกของหนอนและด้วง กล้วยที่ขาดน้ำก็จะหักใบตัวเองลงกาบก็จะแห้งห่อหุ้มต้นไว้ ราและด้วงก็จะเข้าไปอยู่อาศัย วางไข่เป็นตัวหนอน ถ้าตัดต้นดูก็จะเห็นเป็นรูๆเจอทั้งหนอนทั้งด้วงทั้งราเป็นเส้นใยสีดำๆนะครับ กล้วยที่แข็งแรงจะทิ้งใบไม่ทิ้งกาบเป็นส่วนของลำต้นที่เต่งตึงสมบูรณ์แข็งแรง ราและด้วงก็จะเข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากล้วยที่ให้ดอกออกผลได้จะมีต้นที่แข็งแรงใหญ่ สมบูรณ์ สดใสไม่มีกาบแห้งห่อหุ้ม เพราะมันจะทิ้งแต่ใบแล้วก็เหลือกาบไว้เป็นส่วนของลำต้นนะครับ ที่เป็นราเป็นหนอนเป็นด้วงนี่ก็อยู่ใกล้กันนะครับ แม้แต่ในกอเดียวกันนะฮะต้นที่เป็นมันก็เป็นไปก็ตายไปก็เป็นที่อยู่อาศัยของราและด้วงและหนอน มันจะไม่ระบาดไปสู่ต้นอื่นนะครับ ด้วงหนอนรามันก็มีเป็นปกติในธรรมชาตินะครับ จะให้มันหมดไปจากสวนก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีที่อยู่อาศัยหากินนะครับ กล้วยและพืชทุกชนิดในนี้ดูแลรักษาและป้องกันราด้วยกระบวนการสร้างอะมิโนโดยจุลินทรีย์ จึงไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีฮอร์โมนและธาตุอาหารเสริมและเชื้อหรือยากันราใดๆไตรโคเดอร์มาและคอปเปอร์ก็ไม่ได้ใช้นะครับ